ของเกาะไร่ บางเตย บางกะไห บางตะเคียน โสธร แล้วก็บางพระ ทำกลุ่มรวมกันไว้ว่าคือทำคันกั้นน้ำไว้สำหรับภัยแล้ง แต่เกิดมีประตูน้ำท่าถั่วได้พังน้ำเค็มไม่ได้ลุกกลับไป ก็คือทางกรมชลประทานตั้งเครื่องตรงวัดคลองสวนเพื่อจะผลักดันน้ำเอาน้ำเข้าจากน้ำแดงเข้ามา แล้วก็จะผลักออกที่ประตูน้ำของเอ้ยทดน้ำของที่วัดคลองสวนคลองแผงกัน เพื่อจะดันลงไปทางสมุทรปราการ ในวาระของระดับจังหวัด อันนั้นผมไม่รู้นะครับ แต่ทางกลุ่มขอให้ให้ให้ผ่านครับ ให้ดันน้ำผ่านแต่ขอให้ยกระดับน้ำเรากลับคืนมาก่อน เพราะว่าน้ำในคลองเราตอนเนี้ยมันเหลืออยู่แค่ประมาณเมตรเศษๆถ้าเกิดปล่อยให้ดึง ทางกรมชลดึงแค่คืนเดียวกับหนึ่งวันหายไปสามสิบเซนแล้วเรามีประปาภูเอ้ยประปาผิวดินอยู่ทั้งหมดสิบสถานีสถานีละประมาณสามร้อยห้าสิบครัวเรือน ถ้าเราปล่อยให้ดูดก็สามสิบ สามร้อยห้าสิบครัวเรือนสิบสถานีอันนั้นน่ะ
ตอนนี้ตอนนี้มีนาไป
จะเกิดความเสี่ยงเพราะไม่รู้ว่าเราจะได้น้ำเติมมาหรือเปล่า ก็คือมติขอให้เรายกระดับน้ำขึ้นมา
วันนี้ วันนี้ต้องตอบว่า
อีก เขาเรียกสิบห้าเซนก่อนแล้วถึงจะให้ดูดต่อแต่เราไปเช็คดูแล้วว่ามันมีสถานีของ
ปากน้ำเนี่ยเริ่มจากรัชกาลที่ห้า เริ่มตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
ที่
ภาษา
ดูดตรงหนำแดงอ่ะมันดูดเข้าสองตัว
นี่ยังไงอยู่
แต่น้ำไม่ยอมขึ้น แล้วเราไปมีของวัดต้นตาลอีกสองตัวที่ดูดแล้วไม่ขึ้น คือปัญหาคือที่วัดต้นตาลดูดแล้วมันออกของเราวนออกของนครนเขตไปอีก น้ำมันเลยไม่เติมเข้ามาในนี้ เราเราเจอแล้วพรุ่งนี้เช้าอบจจะเอาบิ๊กแบ็กไปช่วยปิดของเราให้เพื่อจะดันน้ำเข้ามานี้ แล้วถ้าเกิดน้ำยกระดับขึ้นมาอีกสิบห้าเซน
ที่ประกาศ
เราจะให้ตรงที่ประตูของเอ้ยตรงที่แฝงกันน่ะดันน้ำไปช่วยของสมุทรปราการ อันนี้น่าจะเป็นวาระครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทางอำเภอเมืองก็เพิ่งประสานมาว่าขอดูดเลยได้ไหมพวกผมก็ยังไม่ให้ดูดครับ เพราะเรามีอันนั้นอยู่ แล้วอันนี้คือวาระที่หนึ่งแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเรามีปัญหาแบบนี้กันอยู่ และอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็นไปได้ครับ อยากท่านให้ท่านประธานผลักดันในส่วนของประตูเปรงที่เราทำฝายทดน้ำไว้ แฝงกันตรงวัดท้องสวนที่เป็นฝายทดน้ำไว้ แล้วก็ของบางไหที่เป็นฝายทดน้ำชั่วคราวไว้ แล้วก็ประตูคลองลัดยายหลัง ถ้าผลักดันให้เป็นประตูถาวรได้ก็จะดีมากเลยครับ ฝากท่านประธานด้วยครับ
จดจดทันไหมจดทันไหมไม่ไม่คืออย่างนี้ฮะคืออัดเทปเนาะเออเออคืออย่างนี้ฮะคือเอ่อที่ผมพูดเนี่ยเอ่อเรื่องทุกเรื่องนะฮะเราบอกนะฮะว่าเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนหรือชาวบ้านในพื้นที่ของเราเนี่ยคือเราเองมีสมาชิกหอการค้าอยู่ทั่วทั้งจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะฉะนั้นปัญหาทุกเรื่องก็คือเป็นปัญหาของหอการค้าทุกเรื่องเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องดำเนินการแก้ไขแน่นอนนะครับและสิ่งที่เอ่อที่ ทางแต่ละพื้นที่เนี่ยได้ดำเนินการและคุยกันเนี่ยผมเชื่อว่าคือเขาเองเนี่ยเขาเป็นเจ้าของพื้นที่เขารู้ดีว่าควรจะต้องทำแบบไหนอย่างไรเราก็ต้องควรต้องฟังนะฮะว่าพื้นที่เนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็ในการแก้ไขปัญหาเดี๋ยวเอาเข้ากลอจังหวัดไปแล้วดำเนินการต่อส่วนเรื่องของประตูน้ำนะฮะเรื่องของพวกนี้นะครับเออคือผมเองเนี่ยได้คุยเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ละพื้นที่นะครับท่านจะเห็นนะฮะพื้นที่ที่มีประตูน้ำอยู่เหมือนกันไปทำคันกั้นน้ำอีกรอบนึงว่าประตูน้ำเนี่ยไม่สามารถดำเนินการเอ่อกับกับเก็บกับเก็บ